Black Eagle reporting. Eagle finest. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูกเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน
ยูริไว้ ไปมาแล้วนะครับ มาครับ222นะครับสีเหลืองคุณซัมมารีนะครับเป็นยูริคู่กับสีน้ำเงินนี้คุณมงคลครับเป็นลิเบียแล้วก็สีส้มครับ คุณ อิซานามิ ชื่อแต่ละคน เป็นเกาหลีใต้ครับคู่กับสีชมพูครับคุณ TYC นะครับเป็นอิรักแล้วก็มาฝั่งนี้บ้างครับ สีม่วงครับคุณแจ็คกี้วิลล่าครับเป็นคิวบาคู่กับสีเขียวคุณจุกรูนะครับ แบบนี้แร่เพชรอยู่ตรงกลางครับแล้วก็จะมีโรงน้ำมันล้อมรอบเนาะ โอเคนะครับศึกชิงโรงน้ำมันนะครับแบบนี้ มาลองดูเนาะ ใครคุมโซนได้ไวกว่าคนนั้นมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับโรงน้ำมันก็มาเรื่อยๆครับ โอ้แต่ฝั่งนี้สีเหลืองยังไม่ได้ออกมายึดเลยนะโรงน้ำมัน นี่ครับมีพินบล็อกด้วยครับ ตายจ้อยเรียบร้อยครับ สีเหลืองจะเอาตรงไหนก่อนใครยึดก่อนเสียเปรียบครับแบบนี้ครับนี่ครับให้เขายึดก่อนให้เขายึดก่อน เรียบร้อยครับ ฉันเชิงครับ ให้เขายึดก่อนเราเข้าทีหลังเราจะได้นะครับ แต่คนยึดก่อนก็จะได้ตังค์เริ่มต้นเนาะมันให้500ใช่ไหม โอ้ยฝั่งนี้คุมที่มาเรื่อยๆเลยครับ ก็ตัดลงน้ำมันไปเลยครับ <coughs> เอาแล้วครับ คุณ TYC ครับตัดแล้ว ลงมันแตกตูมครับโอ้โหของคุณแจ็คกี้มิล่าลงมันไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ อุ้ยกระเด็นใจมาแล้วนะ ทุกคนเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่าครับ น้ำเหรียญมาแล้ว นี่ครับฝั่งนี้ตั้งก่อนเลยครับเอาฐานเดียวก่อนเลย <laughs> ฝั่งนี้ตั้งก่อนครับคนตัวเองก็ตายด้วยครับ เรียบร้อยครับ ใครยิงใครครับเนี่ย ตัดไปที่โอ้ฝั่งนี้ก็ยิงกันยับเลยครับ นี่ครับขึ้นเซนที่มาพรามเคลียร์ GI นะ สีเขียวยังไม่มี Battle Fortress นะครับน่าจะโดนตัดไปชุดหนึ่งนะสีเขียว Guardian GI เริ่มมาแล้วครับ สีส้มก็พยายามมาโซนสีน้ำเงินไว้ครับ สวัสดีทั้ง34ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์น้ำแหน่ นี่ครับเซนที่มาครับเคลียร์ GI ครับเรียบร้อยครับเคลียร์ได้ครับ จะตัดลงน้ำมันหรือเปล่าครับตัดลงน้ำมัน GI กองนี้ตายไม่รู้ว่าจะถึงสเปซถึงลงแร่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เอาไลโน่มาเคลียร์หรือเปล่านี่ครับไลโน่เริ่มมาครับสีชมพูครับ GVC ครับมาเอาไลโน่มาเคลียร์เซนที่แบบนี้เคลียร์ได้นะครับ เรียบร้อยฝั่งนี้ก็ไลโน่มาเช่นกันฝั่งนี้ต้องถอยครับเห็นไลโน่เขามาแล้วครับ ฝั่งสีเหลืองยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองก็พยายามจะมาโซนสีเขียวนะมียูนิโคร์นมาด้วยครับเอามารอสะกดจิตนะครับ แต่ฝั่งนี้เขามี Queen Box 2อะไรนะเอาอันนี้ครับตัดแล้วครับตัดแล้วตัดแล้วตัดไหนก่อน เอาตัดตรงแรกก่อนนะครับนี่ครับฝั่งนี้พยายามใช้ Black Eagle มาเคลียร์ครับได้ไหมเคลียร์ได้ครับ Black Eagle ได้หนึ่งลำครับ เอาไลโน่ปะทะไลโน่ต้องถอยครับนี่ครับ ลงแร่ของสีส้มหมดแล้วนะครับลงแร่อ้าว ยังซื้อได้นะครับฝั่งสีส้มยังซื้อได้นะลงแร่ นี่มีคนหลุดผู้ใดหลุดบอกมาเดี๋ยวนี้ ผู้ใดหลุดครับ ใครเน็ต drop บอกผมมาเดี๋ยวนี้ มาแล้วออกค้างๆ โอเคกลับมาแล้ว เอายังไงยังไงยูริยิงอะไรยูริ มาตอนไหนครับเนี่ยมาตัดตรงอะไรก่อนเนี่ย โอ้นี่ครับไฟฟ้า หมดนะครับเมื่อกี้ไม่สะกดจิตเนาะ ไบเกิลก็ตัดไลโน่ไปเรื่อยๆครับดูครับไบเกิลมาตัดไลโน่เนาะ ดูครับนี่ครับ มีคนแหลกนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ
Seal ready.
แล้วสีม่วงกับสีชมพูก็พยายามจะทะเลาะกันแล้วนะ ยังไงครับ ยกมาแล้วครับมาแล้วสีม่วงมีหมามาด้วยนะ อุ้ยถอยถอยถอยครับสหมามารับ damage หรือเปล่าครับ ยิงใส่ครับตัดน้ำมันก่อนนะครับนี่ครับ ขาดการเงินนะครับไม่สนใจครับ ยิงให้แตกแตกแล้ว แต่ฝั่งนี้มี Grand Cannon นะครับนี่ครับโอ้โหยูริพามาแล้วครับ ยูริผามพามมานะครับ ยูริผามพามมันสะกดจิต Grand Cannon ได้เปล่า สะกดจิตได้นะครับนี่ครับยูริผำพามสะกดจิตแกนแคนนอนได้ครับแต่ไฟฟ้าเต็มไม่มีครับ ตอนนี้ต้องมานี่ครับยิงยูริผำพามทิ้งหรือเปล่าครับ วิ่งตามนะครับวิ่งตามยูริผำพามเอ้ารถทันเดี๋ยวต้องพับเก็บนะครับ นี่ครับยิงยูริผำพามทิ้งครับยูริผำพามยูริผำพามตายไหม ยูริผำพามไม่ตายครับแต่ไฟฟ้าไม่มีครับแกนแคนนอนไม่ทำงาน เอาแล้วไงครับโอ้โหไฟฟ้ามาแบบนี้คือบันเทิงเลยนะครับแต่ฐานใหญ่ยูริไปไหนครับฐานใหญ่ยูริก็แตกนะครับ ไม่สามารถสร้างไฟฟ้าได้นะ เอานี่ครับไฟฟ้ากลับมาแล้ว นี่ครับ บันเทิงสิ สะกดจิตได้แบบนี้ โอ้ฝั่งนี้ก็ใส่กันตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้สีม่วงก็จะเข้า โอ้ยมาดูตรงนั้น มาดูฝั่งนี้ก่อนครับ ตัดมาทีแบบนี้สีม่วงเยอะกว่าครับมีอะโบคาลิสมาด้วยครับ ตูมครับเคลียร์ได้ครับ เอายังไงเอายังไง ฝั่งนี้มี Battle Fortress มานะนี่ครับรอบนี้ครับไอยูริพามก็มีนะแกนแคนนอนมาแล้วครับ แต่ฝั่งนี้วิ่งเข้าตัดพยายามตัดลงมาก่อนนะอู้ต้องหมาวิ่งหนีครับไม่งั้นหมาตายนะนี่ครับหมาตายเป็นชุดเลยครับ แลนไซแล้วแลนไซแล้วไปแล้วครับโอ้โหดิสเลเตอร์แตกแล้วนะครับ นี่ครับวิ่งถึงบ้านเลยครับเอาเลยครับคุณดีวซีพับรถฐานใหญ่แลนนี้ครับไปแล้วครับ MCV แลนไปแล้วแต่ฝั่งนี้ไม่สนใจหรือเปล่าครับขายทิ้งนะครับมันแหลกๆนิดนึงนะ เอายังไง อารันเคอร์เทนก็พร้อมใช้งานนะครับแต่ยังไม่ใช้กันนี่ครับไล่เคลียร์บ้านครับ มันคือแหลกเทีย แหลกมากนี่ครับยอมเพนะครับบ่ไหวครับ ตัดมาทีสีมันก็ โซนมาเรื่อยๆนะครับแต่ฝั่งยูริแบนแลบมีนะครับลงรถไม่มี คือได้แค่ยูริพามนะครับ
Player defeated.
จะเข้าแล้วครับ นี่ครับวิ่งเข้าแล้วครับ เคยมีการเดียน GI นะครับมาโซนครับแต่อะโบคาลิสมันแก้ทางการเดียน GI ได้ครับมันถึกกว่าครับ มันถึกหลายมากนี่ นี่ครับ ยิงไม่เข้าครับโบคาลิสมันถึกมากครับ โอ้ยมันมีของแก้ทางกันอยู่เนาะ ครับตัดรถไปครับ ตัดไปเรื่อยครับแบบนี้สีเขียวคุณจุกกั้วกับคุณแจ็คกี้วิลล่าเนี่ยโอ้โหมา แบบมาดูจัดๆครับ โอ้โหเลยแค่ลงฟ้าเรียบร้อยยอมแพ้อะไรครับ แต่สีน้ำเงินนี่ครับก็วิ่งเข้าสีม่วงครับสีม่วงจะกลับไปกันหรือว่าจะวิ่งเข้าแล้วครับสีม่วงไม่กลับไปกันครับจะวิ่งเข้าบ้านเลยไหม ฝั่งนี้มีรถกระเจี๊ยบสีเขียวมาช่วยครับนี่ครับสีเขียวมาไล่แล้วครับมาไล่ให้ครับ แต่นี่ครับสีม่วงบีบอัดแล้วบอกว่าสีม่วงว่าค่อยมาแล้ว เอายังไงวิ่งเข้าแล้วครับไลโน่กับโบคลิสนี้มัน ต่างกันมากนะ ความแรงและความถึกครับดูครับ จะอะไรไปสู้อะโบคลิสครับไลโน่ครับ ดูครับยิงนัดเดียวแตกเลยนะ จะวิ่งเข้าแต่ฝั่งนี้เขาก็มีมาอยู่นะ เอายังไง แต่ตัดลงแรกแต่เขามีนกกระเจียวของเพื่อนมาช่วยมี Battle Fortress มาด้วยนี่ครับไล่โซนให้ได้ครับ แลนเขาแล้วครับบัดนี้ครับ มันมาแล้วอโปคาลิป มีแมงมุมครับแมงมุมเข้ามาหนึ่ง พยายามปั๊มแมงมุมมาสู้นะ นี่ครับไม่สนใจแมงมุมครับนี่ครับยิงยิงนัดเดียวแตกนะครับ ดูครับมันยิงชุดหนึ่งคือแตกเลยนะ แบบนี้เรียบร้อยกาจีจีแล้วครับคุณน้องบัวครับไม่ไหวครับ น่าจะเป็นคุณจุกรูแล้วคุณแจ็คกี้วิลล่านะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปได้เนี่ย นี่ครับเหลือฐานใหญ่ฐานใหญ่ ยิงไปเรื่อยครับ ตรงฟ้าก็แตกครับเหลืออย่าง เหลือบาลกุลแล้วก็ลงไฟกันหนึ่ง แตกตุ้ม เอาข้างจ้อย เฮ้ยทำไมค้างใหม่จังเนี่ย แต่เหมือนฝนจะตกนะครับทุกคน วันนี้อากาศมันร้อนๆเหมือนฝนจะตกเนาะเอาเรียบร้อยครับเป็นคุณจุกกู้แล้วก็คุณแจ็คกี้เวล่านะครับที่เป็นฝ่ายชนะไป มันฝนจะตกไหมครับทุกคนวันนี้ แถวบ้านผมนี่ลมแรงมากเลย